เสร็จแล้วครับผัดเพียเสือร้องไห้ของเราครับ
มันๆเลยนะฮะ กับลูกโดดนะ เตรียมครับ
ร้องไห้ ผัด
เลย อ๋อ ผัด
เสร็จแล้วครับผัดเพียเสือร้องไห้ของเราครับ
ร้อน มันๆเลยนะฮะ โคตรหอม กับลูกโดดนะ เดี๋ยว ยอดดูดิ เตรียมครับ ร้านตั้งอยู่แถวสนามบินอุดรธานีฮะเลยบิ๊กซีนาดีขาเข้าอุดรติดกับบ้านกองน้ำครับที่เห็นป้ายเลยครับวัวแดงๆอย่างนี้เลยนะฮะถ้าใครมาไม่ถูกเดี๋ยวผมปัก GPS ให้แล้วก็ขึ้นเบอร์โทรให้นะโทรมาสอบถามนะครับร้านเราหยุดทุกวันอาทิตย์นะฮะนอกนั้นเปิดทุกวันนะครับไม่ยกเว้นวันพระนะฮะมาชิมกันได้ฮะโอ้อร่อยมากความสุขโดดลงเร็วฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปรับลูกค้าก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายโคตรได้